ตลอดการที่หยุดเวลาที่สายตาเธอที่หยุดเวลาที่หยุดเวลาที่สายตาไม่ต้อ,ตองมีความเบ็วกับแสงพื้นที่ทีหยุดเวลาหมดแบ,บงจนเดืสุด,สเดสอเมืตอนที่ยุดละหันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตาเธทำให้โลกซึงใบหุนชาลงทุกอย่างดูเหมือนจะสดใสา,าตอนที่เธอทำลัางงชี้บอกหน่อยทำไมเธอถึงดูดี Tell me what you want a n g i e e you w a t you n e e แอบยิ้มอมองเธออยู่ยใกล้ก็สาโ don't w h a t s going on ่อยู่ตรงนี้น ใครก็ชอบเธออ l y ย u g แก t ะดูอยู่แกจะดูแค่มองว่าชอบเธอ, do, อก็อใ,ใจมันชอบเลยล้เปลิ่วไปมันสายลมแล้เธอจะรู้ตัวมันไหน่ของใจกคหลายคนเหมือนโลกทั้งใบไม่มีแวงโน,น้มถ่วงชั่วขณะมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธออย่างไม่มีเงินใครหงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆเดียได้อลิฟวแค่เธอเท่านั้นที่ต้องการถ้เปลี่ยนต้คดสดีให้เปลี่ยนไปต,ตลอดการที่หยุดเลา เป็นเพียง่ช่วงเวลาแต่พาฉันเจออย่างกว่าจืงเธอทำให้ฉันมันอยู่ในฝัน,นแทบแทบจะลื g เวลาตื่นอยากจะลองหลับตาแต่เธอได้มองกลับมามันคลับคลายคลับคลาและเธอก็เดือลับลาไม่ได้ยินความคูดเลยเกิดความทำตัวให้ฉันเป็นได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำมันเวทมนต์นีสุกข่ายแต่แเล่นคนไม่เคยยัสิทธิอยู่ที่ไหนและเล็กในแ ไม่รู้จะหนีกูกล้าถ้าตื่นขึ้นมาในพรุ่งนี้ทั้งโลกนั้นมีแค่สองเราันที่ในฝันเอาไว้ธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไหร่บนโล h ทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชั่วขนาดมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยุดมองเธอยังไม่มีเงินใครเพียงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆเราได้ only one แค่เธอเท่นั้นที่